จะแน่นั่งตรงๆนะครับขาหนีบไว้ ทดสอบหนึ่งรอบอ่า บริการทดสอบก่อนนะครับนะ
อะไรไหนบอกควบเก่ง ไหนบอกควบเก่ง
อ่าเลยดิ โอ้โหผิวใช้ได้ใช้ได้กำลังดีมากฮะ เออ นะครับมาครับ อ่าหมุนกลับหนึ่งรอบ
ถามว่าเสี่ยวไหม
บริษัทกเกียรติชัยนะครับคือเขาบริษัทของเรานะครับ
อ่าดีครับจับแน่นครับจับแน่นโอ้โหจังหวะเริ่มมายศครับ
ก ท่านนะครับเดินด้านนู้นต่อได้เลยนะครับ
ทำเลยดีขาโอ้โห
มีรถเพิ่มจอดอยู่นะครับ
แม่
เชิญนะครับทุกท่านเลยนะครับหัวหน้าชุดของท่านีนะครับหรือว่านะครับสตาฟของท่านนะครับติดต่อทางด้านสำนัก
จังหวะหมวกหลุดพอด นะ
หันมา
ของเราได้เลยนะครับจากบริษัทก
นี่นี่
เกียรติชัยนะครับ
อ่าเดี๋ยวถ่ายภาพเลยไอ้บ้าถ่ายถ่ายยังบอกถ่ายภาพนิดนึงนะ
เชิญด้านนู้นเลยนะครับรถหมายเลขสามเป็นของท่านนะครับรถหมายเลขสามนะครับจากบริษัทกเกียรติชัยนะครับ
อ่า
นั่งรถหมายเลขสามได้เลยนะครับ
แต่ต่อไปเป็นการเล่นจริงห้ารอบนะเล่นกันห้า
เราเตือนคุณแล้ว
สำหรับ เดินตรงไปนะครับอยู่ด้านหลังของธงสีเหลืองนะครับห้องน้ำห้องสุขานะครับเดินตามรถขบวนสีขาวไปนะครับ
เมื่อกี้ test ครับเป็นรอบ test สองรอบ
รั้วจะอยู่ด้านขวามือของท่านนะครับท่านเดินตรงไปเลยนะครับสำหรับห้องน้ำห้องสุขานะครับ
รอบจริงพร้อมห้ารอบไป อ่ากระโดดครับ
ครับจากบริษัทกเกียรติชัยนะครับ
อ้าวรอบที่หนึ่งเริ่มแล้ว
ขึ้นรถหมายเลขสามได้เลยนะครับ
ยี่ห้าวยี่ห้าว ยี่ห้าว
เริ่มไหวแล้วอ่าดีครับ
ท่านนะครับ
ดีดีอ่ากระโดดครับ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 
บริษัทเกียรติชัยนะครับที่สองกิโลนะครับ
รอบที่สอง
ยี่ห้าวยี่ห้าว
โอ้
พูดกับกล้องหน่อยสิ
โอ้ได้สองรอบนะไหวไหมฮะเล่นต่อไหมครับ
ไอ้ดงขึ้นไป อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจไม่สู้เหรอ ต่อดิ แต่ว่าเลขตด อะไรวะ
จากบริษัทก
เหี้ยอะไรเนี่ย
มาจากกองหมายเลขสาม นั่งรถหมายเลขสามเลยครับ
อ่าถ้าสนใจก็เชิญนะครับ
เชิญสมาชิกของท่านให้บริเวณนะครับ
เลเวลผู้หญิงไม่ได้ช้ากว่าผู้ชาย
แปดแปด <laughs>
นะครับ